น้องดวงจรัสบุตรจำรูญครับน้องบรู นี่คือนางเอกน้องสุดท้องในทีมงานนะครับ น้องบรูน้องเล็ก เธอมีนามว่าดวงจรัสบุตรจำรูญ
ประยูนวง หงแหม นางสุขเกษม ไอ สูน เกิดในเชื้อหง วงตระกูล ญาติประยูนยิ่งใหญ่ ความสุขทุกส่วน นวลอนง แม่ช่างสูงส่งราศี เป็นองค์ธิดากุมารีช่างสมราศี สดใส รักษาความโสดสงวนศักดิ์อยู่ในตำหนัก ชั้น ใน
เธอคือราชธิดาอีกองค์หนึ่งของเมืองชัยปราการ เป็นราชธิดาองค์เล็ก แห่งชัยปราการ
ขอบคุณนะคะ หญิงเอง ให้นามว่าแววจันทร์เสด็จพ่อให้นามว่าเสด็จพ่อนพดล พระพี่นาง ให้นามว่าพระพี่นางแววดาว ทุกวันนี้หญิงก็กุ้มใจนัก หญิงกลัวว่าสักวันหนึ่งจะเกิดเรื่องไม่ดีให้กับแผ่นดินของหญิง หญิงก็ได้แต่ภาวนาขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องดีด้วยเถิดวันนี้ตั้งใจเอาไว้ ว่าจะไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่แววดาว เสด็จพี่น่าจะให้คำปรึกษาได้ดี เออ ธิดาสาว เออ มีอยู่ช้า ไปขึ้นเฝ้าพี่ยา ในครานี้
เธอเป็นราชธิดาองค์เล็กโตทั้งเครื่องเฝ้าตามเวลาตามหน้าที่ของลูกที่ดี
ขอบคุณนะคะ
ของชัยปราการ และฉากนี้ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับ เราจะพาท่านมาพบกับนางเอก ผู้หญิงเก่งครับเธอเป็นแชมป์18 สมัยศึกวันโดยเพลง ขอเสียงประมือต้อนรับน้องปุยครับพร้อมกับฟังเสียงของเธอ น้องนุชสุดที่รักครับ ขอบคุณเจนี่ฟูสนับสนุน นะครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงปรึกษาเจนี่ฟูด
ถึงพี่สุดที่รักปานดวงใจเพลงนี้ของหมอพายถึงแม้
ขอเสียงปรบมือ่ดังต้อนรับเธอครับ
พี่ไม อยากฟัง
น้องปุย
ทนฝืนใจหน่อยไม่บ่อยแม้เพียงสักครั้ง
ปิยนุชครับ
น้องกระซิบเสียงสั่ง พี่จะมาฟังเพลงนี้ ก่อนเคยเอ่ยคำรักฝากกับใคร หรือพี่จำไม่ได้ สมองพี่ไม่ค่อยดี สาวหน้าคนซื่อ ก็คือสาวหนึ่งคนนี้แม้ จะนานแรมปี ยังคิดถึงพี่ คนเดียว น้องจำมันอยู่เสมอ คำที่พี่เคยเพ้อ ในคืนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แต่บัดนี้ มีน้องอยู่ผู้เดียวพี่จะ ไม่มาข้องเกี่ยวแบ่งเสี้ยวเสียแล้วหรือใจ แม้นพี่มีคนรักใหม่มาครองรักของเรา ลอยล่องพี่เอ๋ยไม่ต้องอาลัย น้องไม่มีสิทธิ์จะคิดห่วงห้ามพี่ไว้ แม้พี่ใจดำได้ น้องเองจะไม่ขวางคอ ขอบคุณพี่เอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับศิลปินครับ จากความเมตตาสงสารที่ท่านมีต่อพวกเรา เราไม่เคยลืมครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
เงินทุกบาทของท่านมีค่า เราได้มาเราก็จะตอบแทนเงินของท่านให้คุ้มค่า โดยการแสดงในหน้าเวที และซื่อสัตย์กับการแสดงเสมอไปครับ
แม้นพี่มีคนรักใหม่มาครองรักของเรา ลอยล่องพี่เอ๋ยไม่ต้องอาลัย น้องไม่มีสิทธิ์จะคิดห่วงห้ามพี่ไว้ แม้พี่ใจดำได้ น้องเองจะไม่ ขวางคอ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ
วันนี้เธอรับบทบาทเป็นราชธิดา แววดาวพระคู่มั่น ของสุรเดช
ที่ดังองค์ดีผู้มี ศักดิ์ ผู้ มีวงพัก ผุดพอง ทรงเครื่องประดับรับรองประทับในห้องเหมือนหุ่น ยามจากไข่เยือน เคลื่อนอง ประดุด ดังหง จะเหิน ถึงใคร จะ ไม่เคอเขิน กำลังเจริญวัยรุ่น ทุก สัดส่วนชวนชม มีนางสนม คนสนิท ทหารน้อย ใหญ่ใกล้ ชิด อยู่ใน ชีวิต ไม่วุ่น ผิว ผุดพองดังท้องทาบเกิดมาไร บาป มีบุญ
ถวายบังคมเพคะองค์หญิง
เจริญสุขเถอะจ้า นี่พี่
เพคะ
เคยได้ยินท่านพ่อพูดไหม ว่าท่านพ่อบอกว่าหญิงมีพระคู่มั่นตั้งแต่เด็กแล้ว
อุ้ยเรื่องนี้เหรอเพคะหม่อมฉันก็เคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะเพคะองค์หญิง
แต่ทำไมก็ไม่รู้สิเนาะทำไมข่าวคราวถึงเงียบหายไป
แต่หม่อมฉันเนี่ยได้ยินทหารน้อยใหญ่เขาพูดกันว่าวันเนี้ยพระคู่มั่นขององค์หญิงเนี่ย
ตามเวลาและธิดาท่าน
จะเสด็จมาณที่เมืองนะเพคะ
มหาเสด็จพี่
จริงๆหรือเปล่า
เป็นความจริงเพคะ
พระพี่นาง
หญิงก็อยากจะรู้ เอ้าน้อง
พระพี่นางแววดาวถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขเธอจ้ะน้องหญิง วันนี้ขึ้นเฝ้าพี่น้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือพระพี่นางเพคะ หม่อมฉันแววจันทร์ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะ ไม่สบายพระทัยเลยหม่อมฉันกลัวว่าสักวันหนึ่งจะเกิดเรื่องไม่ดีแก่บ้านเมืองของเรา หม่อมฉันคิดว่า พี่นางน่าจะให้คำปรึกษาหม่อมฉันได้ดีใช่ไหมเพคะ
พี่ก็กังวลอยู่ว่าเรื่องนี้ท่านพ่อก็ทรงคิดหนักว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองยังไง แต่เอาอย่างนี้ไหมน้องวันนี้พี่จะไปขึ้นเฝ้าท่านพ่อจะไปทรงถามเรื่องพระคู่มั่นน้องไปกับพี่แล้วเราก็ไปถามเรื่องนี้กับท่านพ่อกันดีกว่า
นางถ้าเป็นเช่นนั้นเราไปด้วยกันนะเพคะ
เสร็จพรานรีบไป เง
ราชธิดาทั้งสองจะเดินขึ้นเฝ้าตามเวลา
ย ไม่อยู่ช้า
ตามหน้าที่ของผู้เป็นลูกที่มีความกตัญญู
เง ยมุ่งหน้าไป เอยไม่ช้าที
เสด็จเถอะไปคะพี่นาง
ฉากนี้เราพาท่านมาสู่ ราชวังหลวงครับ น้องเอ็มธนูเพชรครับ และตามด้วยเสารถครับ รับบทบาทเป็นกษัตริย์แห่งชัยปราการ พระนามพระเจ้านพดล
ลบลบ
และสุรัตวดี มเหสี
พระนอ นาลิน ปินรัตน์ สมเป็นกษัตริย์ ราชสี เสด็จประทับ กับราณี มีบารมี มากลาย พี่ห่วงแผ่นดิน ถิ่นกำเนิด ตอนนี้มันเกิดวิกฤต องค์ราณี คู่ชิด น้องจงช่วยคิด แก้ไข
ช่วงนี้บ้านเมืองมองมน ห่วงประชาชนใกล้ชิด
พี่หนักใจเหลือเกิน
เกิดเหตุการณ์วิกฤต พระองค์ทรงคิดเหนือแก้ไข เห็นความเป็นอยู่ชาวสยามแม่มองเสียด้วยความ ห่วงใย ท่านพี่เพคะ
พี่หนักใจเหลือเกิน
เช่นเดียวกับหม่อมฉัน
ว่าภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยแบบนี้แผ่นดินเข้ายากหมากแพง เจ้าดานี ในฐานะที่เป็นมเหสีคู่พี่ เจ้าว่าพี่จะคิดการทำสิ่งใดดี
ท่านพี่เพคะ ทุกวันนี้เราก็ดูแลประชากรของเราอย่างดีแล้ว
เจ้าสุรเดช
ไม่รู้ว่าจะทำสิ่งใดคงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะเพคะ
เดินทางสู่วังหลวง ของชัยปราการ
เกล้ากระหม่อมราชบุตรสุรเดช ถวายบังคมเสด็จอาพระเจ้าค่ะ
อ้าว ราชบุตรสุรเดช
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
อาจำไม่ได้เชียว โตเป็นหนุ่มแล้ว ทำไมการมาครั้งนี้ถึงไม่บอกอา อาจะได้เตรียมกัดตานต้อนรับ ให้สมพระเกียรติกับเจ้า
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะเสด็จอา แต่ตอนนี้เกล้ากระหม่อม ที่มาต้องการอยากจะเห็นหน้าพระกุมารของเกล้ากระหม่อมนะพระเจ้าค่ะ
แววดาวยังไม่มาอีกหรือ
ยังไม่มาเลยเพคะทั้งสององค์เลย
ราชธิดาแววดาวก็เดินทางมาถึงขึ้นเฝ้าในท้องพระโรงหลวง
รออีกสักครู่นะ
พร้อมราชธิดาองค์เล็ก
มาแล้วเหรอลูกหญิง
ถวายบังคมเพคะท่านแม่ท่านพ่อ
เลยเหรอ ชื่อ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจริญสุขเถิดราชธิดาทั้งสองของพ่อ ทำไมวันนี้ถึงขึ้นเฝ้าช้าเจ้าชวนกันไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ท่านพ่อ
ไปไหนมาจ้ะลูก
เปล่าแล้วเพคะเสด็จพ่อคือว่าหม่อมฉันเนี่ยไปหาพระพี่นางแววดาวมาพูดคุยกันตามภาษาพี่น้องนะเพคะ
ดีแล้ว เห็นลูกทั้งสองรักกันพ่อก็สบายใจ แววดาวลูก
เพคะ
พ่อเคยบอกกับเจ้าว่า สักวันหนึ่งเจ้าต้องแต่งงาน ด้วยบัดนี้ คู่มั่นเจ้า มังสุรเดช เขาได้มาเยือนแล้วอยากจะพบด้วยตัวเจ้า
ท่านพี่มาแล้วเหรอเพคะ
ท่านมังสุรเดช ชุดสีดำ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
นี่คือพระคู่มั่นของเจ้านามว่าแววดาว
หม่อมฉันแววดาว ถวายบังคมเพคะ
ราชบุตรสุเรศทรงพรอพระทัยเมื่อเห็นพระพักตร์ของราชธิดาแววดาว
น่าอิจฉาจังเลยนะเพคะ
น้องชอบไหม
ช่างสวย เกินน้องบูมรับรางวัลครับ เกินกว่า
ไม่
หา
ขอบคุณนะคะ
ใดกล่าว
ขอบคุณค่ะ
เสมือน แม่สาวแดนสวง เกิดความรักใคร อยากได้ควง แม่พุ่มพวง เพลิดพลิง ช่างคมคำงามกว่าใคร ช่างสวย ถูกใจ เสียจริง
น่าอิจฉาจังเลยเพคะ เขาไม่มองน้องเลย
ต้องมาอิจฉาพี่เลย
ราชบุตรสุรเดชประทับพระทัยเมื่อเห็นพระพักตร์ขององค์หญิง
หญิงนี้ไม่รู้ มองดูพิรุธสายตา บุรุษ รุกล้ มากล่าวขาน หวานน้ำคำมาน้อม มานำใจยิ่ง ไม่ใช่ ชิงชัง แต่ยังไม่ชอบนี่คือคำตอบท้วงติง
ส่งองค์หญิงนั้น
ทำไมเลยเพคะ
ก็มีความรู้สึกเฉยๆ
แววดาว ยังไงแล้วเนี่ย ลูกสาวเรานี่หน้าบึ้งตลอดเลย
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
ดูราชบุตรเขยสิ
ทำไม
ยิ้มจนปากจะถึงหูอยู่แล้ว ปากห้อยต่างหาก
แหม
ยิ้มดีๆสิเพคะ
เสร็จอาพระเจ้าค่ะช่างอำก็กระหม่อมได้นะพระเจ้าค่ะ แต่งเลยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
รอก่อน แววจันทร์
เพคะเสด็จพ่อ
ส่วนเจ้ารอก่อนนะลูกให้พี่เขาแต่งไปก่อน
ไม่เป็นไรเพคะ
อยู่กับแม่ อยู่กับแม่ก่อนนะลูกนะ
ได้เพคะเสด็จแม่
ด้วยบัดนี้
พระเจ้าค่ะ
การแต่งมันมีแน่ แต่ด้วยแผ่นดินของพระเจ้าอา ข้าวยากหมากแพง เหล่าราษฎรต่างเดือดร้อน วันนี้อาจัดการบวงสรวงที่ท้ายวัง เสร็จสิ้นเมื่อเวลาใด งานแต่งของเจ้าเกิดแน่ เจ้าจะไปด้วยหรือเปล่า
ถ้าเช่นนั้นแล้วเราก็กระหม่อมขอติดตามไปด้วยพระเจ้าค่ะ
เอ
เมื่อบ้านเมืองไม่สงบ
ย
หาร
สุข
ดูแลรักษาให้ดี
พากันไป
พระองค์จึงนึกถึง
เอิงเออเอิงเอยในครานี้
เจ้าที่เจ้าทาง
เมียรักองค์ราณีเอยจงตั้งใจ สั่งทหารทุกคน เอย ติดตามไป ทุกคน ต้องร่วมใจ เพื่อแผ่นดิน
เพคะ
ไปเพคะพี่นาง
ไปเถิด
ไปเถอะจ้ะ
ทุกคนจึงพร้อมกันไปที่พิธีลานบวงสรวงเทวรูป เพื่อเป็นสิริมงคลต่อบ้านเมืองเรื่องอภิเษกสมรสก็ระงับไปก่อน ส่วนเจ้าแดงนั้นก็เดินทางมาโดยการบังคับของเจ้าดอน เจ้าดอนถือแส้มาด้วยถ้าพี่ชายขืนก็พยายามที่จะบังคับพี่ชาย
นี่แหละทางของเรา มึงรีบเดินเลยกูปล่อยใหญ่เลยนะมึง
เขาก็พยายามไปตามที่น้องชายบอก เราจะพามาที่ สถานศักดิ์สิทธิ์เทวรูป
One two three.
เราขอ พระนม ก้มกราบไหว้ ตั้งนะโมในใจ สามจบ ขอให้แผ่นดิน จงพบ กับความสงบ สง่า
นะตั้งจิต โมตั้งใจ ให้พ้นพลอยภัยสารพัด ให้พ้นจากเหล่าทวยราช ให้องอาจทั่วลา
เอ่ยวาทะ อธิษฐาน ให้พบแต่ด้านสิ่งดี
เจ้าดอนบังคับเจ้าแดนมาเพื่อมาแอบดู
เทิดทูน ศรัทธา คือหน้าที่ พ่อยภัยจงรีถอยลา
เจ้าแววเอ๋ยแววจันทร์ ที่มุ่งมัน เนตรแนว ให้บ้านเมือง คลาดแคล้วให้พองแผ้วนำพา
ถึง เทวไลยใจเคารพ
ผมครับแม่
นะโมสามจบ
พี่จิวพี่จิว
ตั้งใจ ล
ผมครับ
ูกมาขอพรวอนไว้ เพื่อให้จิตใจ เจิดจ้า
นี่มันมาเร็ว
อะไรแล้ว
เร็วเร็ว
โน่รับรางวัลพี่สาวด้านหลังด้วยโน่ หน้าพิพาทเนี่ย
สักครู่นะครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ